หมอปลายเตือนแรงแม่นยังกลับตาเห็น พฤษภาคม 2568 นี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ให้ระวังสิ่งต่อไปนี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีท่าน ผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหมอปลายเตือนแรงแม่นอย่างกลับตาเห็นคนที่เกิด4วันนี้จงตั้งใจฟังให้ดีเพราะชะตาชีวิตของท่านนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หลังสงกรานต์ปี 2568 นี้ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านเพราะบุพกรรมดีที่ท่านสร้างสมมาเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้ทางรวย ให้แก่คนที่เกิดใน4วันต่อไปนี้ดวงชะตาถึงคราวแล้ว ที่ชีวิตจะบอกลาความจนเสียทีเพราะดวงชะตาดวงเฮงดวงมหาโภคทรัพย์คนที่เกิดวันสีนี้ได้เปิดแล้ว ทำให้ดวงทางด้านการงานและทางด้านการเงินพุ่งขึ้นอย่างหนักจะมีเงินสดหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ชีวิตของท่านจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆและเป็นสิริมงคลเข้าหาทำให้ชีวิตของท่านนั้นจะพบแต่ความโชคดีดวงมหาโชคของสี่วันเกิดดวงพุ่งแรงเดือนพฤษภาคม 2568 โชคใหญ่หล่นทับ หมอปลายทักทำนายดวงชะตาต้นปีเด่นมาก หากใครผู้ใดก็ตามที่เกิดสี่วันเกิดต่อไปนี้ท่านยม มากระซิบเตือนบุญเก่าบารมีเดิมส่งผลชะตาเศรษฐีตั้งแต่ต้นปีการเงินการงานก็พลันจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นสี่วันเกิดดวงมหาเฮงนั้นจะมีวันเกิด ใดๆบ้างเชิญทุกท่านแต่รับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยวันเกิดที่1ได้แก่ผู้ที่เกิดวันศุกร์สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นเรียกได้ว่าสุขสมชื่นเพราะนับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงท้ายปี 2568 นั้นดวงชะตาของท่านจะไม่ตกลงเลยหากมีช่วงใดที่ดวงตากอเพียงแค่3วัน7วันเท่านั้นดวงชะตาก็พลิกฟื้นจากร้ายให้กลายเป็นดีได้หากว่าจะมองในส่วนนี้สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต่อให้ตัวท่านนั้นมิได้สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมเลยในช่วงนี้แต่ช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีโชคลาภครั้งใหญ่เข้าหา เนื่องจากสิ่งดีๆที่เคยทำไว้กำลังจะส่งผลแล้ว และไม่ใช่แต่เพียงเท่านั้นเพราะในปี 2568 ทั้งปีนี้ยังถือได้ว่าวันศุกร์นั้นจะมีดวงโดดเด่นอยู่หลายประการทั้งในส่วนของการเงินหากท่านใดที่มีปัญหาหนี้สินจะมีเกณฑ์แห่งการปลดหนี้ปลดสินได้รวมถึงตัวท่านนั้นจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือในส่วนของการงานหากท่านใดที่ติดขัดปัญหาเรื่องใดก็ตามปัญหาเหล่านั้นจะทุเลาเบาบางทำการค้างานขายก็มีแต่กำไรจะเข้าหาทำงานประจำเพื่อร่วมงานนั้น เข้าพอตัวท่านหัวหน้างานอุปถัมภ์ค้ำชูและรวมถึงเป็นปีแห่งไทยดีปีหน้าหมายความว่าศัตรูใดที่คิดร้ายกับตัวท่าน หานอหรือครอบครัวของตัวท่านนั้นและบุคคลเหล่านั้นจะแพ้ภัยตนเองและออกไปจากวงโคจรชีวิตของท่านปี 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วถือว่าถูกโฉลกเป็นช่วงขาขึ้นชั้นคำว่าร่ำรวยเงินทองโชคลาภวาสนาและบารมีจึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองวันเกิดที่2ได้แก่ผู้ที่เกิดวันพุธสำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นมิได้แยกว่าเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนถือว่าดีทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาจะมีชะตาเศรษฐีนอนกินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ตัวท่านนั้นดวงดีถึงขนาดที่ว่าไม่จำเป็นต้องทำบุญเสริมดวงอะไรเลยในชัก ทั้งนี้แต่หากเกี่ยวกับเรื่องของดวงโชคลาภแล้วจะพลันโดดเด่นอันเนื่องมาจากดวงชะตาของตัวท่านเองไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นเพราะวันพุธยังจัดว่ามีเทวดาประจำตัวที่แรงเอามากๆไปที่ใดแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นหากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเทวดาประจำตัวจะนำพาโชคลาภครั้งใหญ่เข้าหาหากว่ามองดวงชะตาในปี 68 นี้ถือได้ว่าบุญกับบารมีเดิมที่ผู้ที่เกิดวันพุธได้เคยทำไว้จะส่งผลโดยตรงทั้งในเรื่องของการเงินท่านใดที่ติดขัดปัญหาการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังรายรับไม่สามารถต่อก่อนกับรายจ่ายได้ปัญหาต่างๆเหล่านี้จะทุเลาเบาบางลงท่านจะมีเงินใช้มีทององค์เก็บไปที่ใดหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งในเรื่องของการงานนั้นถือได้ว่าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งหยิบจับสิ่งใดเฉพาะธุรกิจการค้างานขายจะสำเร็จมีสำลีกำไรเข้ามาไม่ขาดมือฉะนั้นในปี 68 นี้ผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านจัดว่าเป็นอีกปีที่ถูกโฉลกกับตัวท่านดวงชะตานั้นไม่มีดวงตกเลยคำว่าโชคลาภวาสนาบารมีร่ำรวยเงินทองจึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั่นเองวันเกิดที่ 3 ได้แก่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ทอสำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นดวงที่จะมีบุญกับบารมีเดิมเกี่ยวกับการทำคุณให้กับแผ่นดินหรือแม้แต่คนที่มีบุญญาบารมีสูงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมูลค่ากษัตริย์และผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนที่เกิดวันเดียวกับพระเจ้าตากเพราะฉะนั้นดวงจะแข็งเอามากๆในปี 68 นี้จึงขอบอกผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้สบายใจได้เพราะดวงชะตาจะดีตลอดทั้งปีดวงไม่ตกเลยแม้แต่คราวเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมความโดดเด่นเรื่ององค์ของโชคลาภ หากผิดหวังมาแล้วหลายงวดของต้นเดือนนี้จะกลายเป็นการเปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดโดยเฉพาะฐานะเส รสถีหากว่าตัวท่านนั้นมุ่งเน้นเรื่องการทำบุญขอให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์หมั่น ทำทานอยู่บ่อยครั้งเพียงวันละเล็กวันละน้อยสะสมไปแบบต่อเนื่องแบบนี้จะทำให้ดวงชะตานั้นมีความโดดเด่นแบบผิดหูผิดตาสิ่งใดที่เคยติดสิ่งใดที่เคยขาดสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะผ่านมาลายหายสิ้นกลับกลายเกิดเป็นความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองซึ่งงอความประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองนั้นจะครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งการเงินการงานสุขภาพความรัก หรือแม้ที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงว่าง่ายกว่าเดิมหากว่าเปรียบเทียบกับปี 67 แล้วปี 68 ถือว่าดวงชะตาของผู้ที่วันจันทร์ดีขึ้นถึง 9 เท่าเลยทีเดียวฉะนั้นในช่วงปี 68 และช่วงต้นเดือนนี้คำว่าร่ำรวยเงินทองคำว่าเศรษฐีนอนกินจึงเหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองวันเกิดที่ 4 ได้แก่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นถือว่าหลายสำนักหมอดูต่างยกให้เป็นอันดับที่ 1 ในเรื่ององค์ของคนดวงดีครอบคลุมทั้งหมดทั้งการเงินการงานสุขภาพความรักและโดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในเดือนแบบนี้ถือว่า หาวันอื่นๆเทียบเท่าได้ยากเนื่องจากมีถึง3ปัจจัยที่ทำให้ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะดีขึ้นนับตั้งแต่นี้ 1 บุญจากบารมีเดิมที่เคยสร้างงอสิ่งใดก็ตามที่ท่านได้เคยสร้างเอาไว้อันเกี่ยวกับบุญกุศล จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตา2สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นที่โปรดปรานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าขอพรแล้วจะสำเร็จภายใน3วัน7วันประกาศที่3คือเรื่องของเทวดาประจำตวะซึ่งถือได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดในทุกๆวันเกิดเพราะเป็นคนดวงแข็งมากฉะนั้นในปี 68 นี้ขอให้ตัวท่านสบายใจได้เรื่องของโชคลาภเป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กับวันอาทิตย์โดยเฉพาะหากว่าจะมองถึงดวงชะตาอื่นๆก็มิได้แย่ไปกว่าดวงโชคลาภเลย ทั้งการเงินการงานสุขภาพความรักหากว่าจะมองเห็นใจก็ตามที่ในช่วงนี้ตัวท่านอาจจะรู้สึกว่ามันยังติดขัดอยู่ให้ผ่านพ้นจากนี้ไป3วัน7วันจะเริ่มพลิกเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีและสิ่งต่างๆการเป็นความเจริญเบื้องต้นจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์